จ้ะ ไปเอามาจากไหนกันอีกล่ะตีปากเลย สรรหากัน ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินจ้ะ อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีทุกคนจ้า <laughs> ยังก่อนยังก่อน ก็ปัญญาอ่อนดีอะนะ เออ ก็นั่นนะอาจารย์ก็อยากตั้งคำถามว่าเขาทำอะไรกันแล้วพระไปนั่งเอารองเท้าแตะตีตุ๊กตาเนี่ยนะมันไปตีเพื่ออะไรกันพระมีหน้าที่ในการสอนธรรมะชาวบ้านเอาเวลาไปปฏิบัติภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ใช่เอารองเท้าแตะมานั่งตีตุ๊กตาแล้วมีรูปผู้หญิงใส่บิกินี่วางอยู่หน้าพระน่ะภาพมันเข้ามาฆราวาสญาติโยมเขามองเข้าไปพระเอารูปผู้หญิงใส่บิกินี่วางหน้าพระน่ะไปทำอะไรกัน เนี่ยมันเพ้อเจ้อไปหมดเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันทำพิธีอะไรจะเกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ อย่างที่อาจารย์นั่งฟังเราพูดว่ามันไปเป็นศาสตร์เหมือนที่ต่างประเทศใช่ไหมล่ะก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงแล้วพระมีหน้าที่ในการสาปแช่งชาวบ้านเหรอ รับลาภสักการะรับจ้างเงินหรือเปล่าแล้วพระต้องมีหน้าที่ในการเมตตาชาวบ้านไม่ใช่เหรอเมตตาขวนขวายต่อคนไม่ใช่ช่วยเหลือคนไม่ใช่เหรอกับการมานั่งสาปแช่งชาวบ้านเนี่ยนะเพราะนั้นเราก็ต้องไปนั่งหาความจริงมาเนี่ยไปตรวจสอบมาว่าจริงๆแล้วมันคือหลักเกณฑ์หลักการอะไรกันแน่ เรารู้วัดแล้ว โอ้ กระซิบบอกอาจารย์ดังๆได้ไหม เออ วัดนวลจันทร์ โอ้อาจารย์เคยไปอืม อืม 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 อย่าปฏิเสธไม่เป็นเลยเนาะใครให้ทำอะไรก็ทำหมดไม่คิดจะปฏิเสธอะไรเลยไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอท่านเป็นพระปฏิเสธไม่ได้เขาขออะไรท่านทำก็ทำอย่างนี้เหรออีกหน่อยถ้าเขาขอให้ท่านเสพเมถุนทำท่านก็จะทำใช่ไหมเขาขอให้ท่านมีเมียท่านก็จะมีใช่ไหม ถ้าไม่คิดจะขวนขวายในการมีปัญญาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันควรทำหรือไม่ควรทำถ้าเขามีความทุกข์ต้องการจะปัดเป่าความทุกข์เขาทำไมไม่สอนธรรมะแก่เขาให้เขาเยียวยาจิตใจเขาล่ะทำไมไม่ขอให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมสอนอริยสัจสี่การแก้ไขความทุกข์ตามศีลสมาธิปัญญาทำไมถ้าไม่แนะนำแบบนี้เขาล่ะ สอนเขาสิอย่างนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อไหมไม่ใช่เขาทำพิธีอะไรเอาอะไรมายัดเยียดให้พระพระก็ต้องมานั่งทำตามความพอใจของฆราวาสญาติโยมเหรอพระมีสิทธิ์ในการปฏิเสธถ้ารู้ว่ามันขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือสนใจแก่ลาภสักการะอยากได้เงินเขาหรือเปล่าอยากได้ทรัพย์ของเขาหรือเปล่าประจบคฤหัสถ์หรือเปล่านี่มันผิดตามธรรมหมดเลยนะถ้ายังมีการประอย่างยังมีการประจบประแจงนี่ปรับอาบัติสังฆาทิเศษได้เลยนะเพราะหวังอยากได้ทรัพย์อยากได้ลาภสักการะของเขาก็เลยยอมทำพิธีทุกอย่างแม้กระทั่งรูปภาพผู้หญิงบิกินี่วางข้างหน้าถ้าก็ยินดีในการทำให้อย่างเงี้ยนะมันเหมาะสมหรือเปล่าเราพิจารณาดูนั่นน่ะ มันไม่ควรนะเอารูปภาพผู้หญิงเข้าไปในกุฏิเอารูปโป๊รูปเปลือยผู้หญิงเข้าไปในกุฏิเนี่ยนะ เข้าไปในศาลาอย่างนั้นมันทำได้เหรอของแบบนี้มันผิดธรรมวินัยโดยตรงอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ผิดอ่ะมันต้องดูอ่ะมันต้องดูอย่างเนี้ยเขาเรียกพระพุทธเจ้าบอกว่าทำเดรัจฉานวิชา เป็นการทำผิดศีลเป็นไสยศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าห้ามพระภิกษุสงฆ์ทำพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนี่ก็โดนเข้าไปแล้วดอกหนึ่งแล้วมีรูปภาพผู้หญิงภาพโป๊เนี่ยมาวางตรงหน้าเปื้องเปลือยอีกนี่ก็อีกดอกหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสำนักพุทธเนี่ยต้องเข้าไปตักเตือนพระอย่างได้ยินเมื่อกี้ว่าอาจจะเข้าไปแล้วเงี้ยก็ต้องตักเตือนห้ามทำอีกอย่างเงี้ย ก็ให้โอกาสท่านสำรวมระวังอย่ากลับมาทำอีกแต่ทางวัดก็ต้องชี้แจงให้มันชัดเจนว่าควรว่าทำไปเพราะอะไรแล้วต้องห้ามอย่างชัดเจนห้ามพระลูกวัดทุกคนทำในพิธีกรรมเหล่านี้ตัวท่านเป็นเจ้าว่าท่านต้องสามารถที่จะพิจารณาและตรวจสอบตรวจตาปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะท่านมีหน้าที่เป็นพระสังฆาธิการมีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบวัดของท่านเองแต่จะก็ไม่ก้าวล่วงในตรงนั้นแต่สำนักพุทธต้องเข้าไปจัดการเพราะเป็นหน้าที่โดยตรงอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละสังฆาทิเศษที่อาจารย์บอกกันน่ะ ก็คือต้องไปอยู่กรรมตามจำนวนวันที่ปกปิดก็พอก็เป็นการลงโทษตักเตือนแต่อย่าทำอีกก็แล้วกัน ใช่จริงๆแล้วการอยู่กรรมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้อง10 วันนะเป็นพื้นฐานไปอยู่ป่าไปอยู่โคนไม้เข้ารวมกับหมู่คณะสงฆ์เขาไม่ได้อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการลงโทษไปพิจารณาโทษผิดความผิดของตนเองหลังจากนั้นต้องให้พระภิกษุถึง20 รูปเนี่ยในการยกกลับเข้าหมู่คณะมันเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องวุ่นวายเลยนะ เพื่อที่จะบอกบริสุทธิ์กลับเข้าหาหมู่คณะใหม่ได้เพราะการทำผิดด้วยการประจบคฤหัสถ์ก็ตามหรือการมีรูปโป๊อยู่ข้างหน้าก็ตามเนี่ยมันผิดไปหมดเลยนะ ก็นั่นมันไปกันใหญ่ ใช่ อิติปิโสเนี่ยเป็นการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม กำลังบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงรู้แจ้งต่อหลักคำสอนนี้ได้ยังไงเนี่ยความหมายของพระองค์เนี่ยคือเป็นสัมพุทธะอย่างเงี้ยแต่ดันเอาไอ้สิ่งเหล่านี้มานั่งปัดเป่าขจัดปัดเป่าอะไรใครมานั่งทำพิธีกรรมเอารองเท้าแตะมานั่งตีตุ๊กตา มันสอดคล้องกันตรงไหนมาระลึกถึงพระพุทธเจ้าตรงไหนเนี่ยรองเท้าแตะพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะของต่ำมาของสูงอย่างเงี้ยนะเอารองเท้าแตะมานั่งตีนั่งสวดอิติปิโสแต่มีรูปโป๊อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะมันเข้ากันได้กับธรรมวินัยตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยนี่มันเพ้อเจ้อไปกันใหญ่ รู้เท่าไม่ถึงการก็ศึกษาสิ มันก็เป็นเรื่องบุคคลเราอย่าไปเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์พระสงฆ์ดีๆมีอีกมากมายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีๆมีอีกมากมายแต่ทำประสบการณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้เรารู้ชัดว่าพระไม่ดีเราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวเราไม่ควรไปสนับสนุนเราไม่ควรไปส่งเสริมเพื่ออะไรเพื่อให้พระไม่ดีเนี่ยจะได้กลับเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเองได้แต่ถ้าเราเห็นพระไม่ดีบอกไม่เป็นไรหรอกทำแล้วสบายใจไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังเป็นพระอยู่ถ้าเรามัวแต่ไปสนับสนุนพระที่ไม่ดีแบบนี้พระก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยเพราะคิดว่าอะไรแม้ทำตัวไม่ดีเขาก็ยังจะสามารถมีคนมาสนับสนุนส่งเสริมเขาเหมือนเดิมเพราะเราต้องขวนขวายช่วยกันในการผลักเอาพระไม่ดีเนี่ยออกไปหรือสอนท่านแนะนำตักเตือนท่านเพื่อให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองจะได้เปลี่ยนเป็นพระที่ดีเมื่อลาภสักการะหายไปท่านก็จะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพราะว่าเมื่อทำผิดเนี่ยฆราวาสญาติโยมไม่เอาแต่นั้นไม่ใช่มัวแต่ไปปกป้องพระผิดอยู่อย่างนี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพออาจารย์พูดก็หาว่าอาจารย์ด่าพระอีก หวยออกทำไมล่ะ เออ เออ คนงมงายไม่ใช่กูคนงมงายกูคนซื้อกูไม่เคยให้เลขให้หวยอะไรเลย กูไปให้มันตอนไหนแล้วมันไปตีกันเองพูดยอดคนติดตามมันก็ไปซื้อแล้วมันก็ถูกพูดนับช้างมันไปซื้อมันก็ถูกพูดเลขอะไรมันก็ถูกไปเองอ่ะอาจารย์ไม่ได้รู้เลขรู้หวยไม่ได้เป็นคนใบ้ ไม่มียานพิเศษมีแต่ยานตรงเตงเนี่ยจะเอายานอะไรล่ะ จ้าสาธุจ้าอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า จบ รายการช่อง8คุณจิตดีกับคุณอะไรผู้ชายคนนึงไม่รู้ใคร สัมภาษณ์ กรณีพระเอารองเท้าแตะนั่งตีตุ๊กตาแตงแตงแล้วก็สวยติปิโซปะกวาละห้างซ้ำแล้วก็มีรูปผู้หญิงอยู่บิกินี่กูฟังแล้วก็แบบกูไม่รู้เรื่องเลยเห็นแต่ภาพข่าวตอนแรกก็เลื่อนผ่านไม่ได้ดูว่าทำอะไรกันไม่ได้รู้เลยสวดอะไรเพิ่งมาได้ยินจาก เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ามีสัมภาษณ์ไปแล้วช่องหนึ่งไทยรัฐ แล้วก็เนี่ย ช่อง8ของคุณจิตรายการคุณจิตดีที่เป็นพิธีกรเนี่ยอีกคนอีกรายการหนึ่งช่อง8 ทุกวันนี้มันเพ้อเจ้อไปกันใหญ่พอเวลากูด่าพระก็หาว่ากูด่ากูไม่ได้ด่า กูกำลังพูดว่าอะไรควรทำไม่ควรทำก็ไปหาว่ากูด่าพระ แล้วมึงจะไม่ให้กูบอกเลยเหรอว่าอันนี้ควรหรือไม่ควรกูเงียบเหรอรูดซิปปาก ไม่พูดมีคนมาถามกูอันนี้ถูกหรือเปล่าอันนี้ผิดหรือเปล่ากูห้ามพูดใช่ไหม ก็ในเมื่อผิดก็ว่ากันตามผิดก็ในเมื่อถูกก็ว่ากันตามถูกว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าวัดนวลจันทร์อย่างที่นักข่าวบอกแต่เขาไปสัมภาษณ์กันมาแล้ววัดนวลจันทร์นะวัดนวลจันทร์เนี่ยอยู่วัดเป็นวัดที่อาจารย์ทำบุญมาก่อน ไปไหว้พระมาก่อนเพราะอะไรละบริษัทเก่าอาจารย์อ่ะอยู่ตรง นวลจันทร์44มันอยู่ใกล้กับวัดนวลจันทร์เลย ทำไมจะไม่เคยไปพอเราบอกวัดนวลจันทร์นี่อ๋อเลย รายการสดนะเมื่อกี้นี้เป็นรายการสดช่อง8ทำไมหาไม่เจอคะ ไม่รู้อ่ะน่าจะใช่ช่อง8นะไม่รู้เหมือนกันนะช่อง8ช่องอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะของคุณจิตดีอ่ะรายการคุณจิตดีอ่ะ รายการสดอ่ะ ช่อง8หรืออมรินทร์กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ๋อช่องอมรินทร์เหรอกูก็ไม่รู้ช่องไหนก็ไม่รู้สรุปช่องอมรินทร์กูก็บอกช่อง8กูก็นึกว่าช่อง8อ๋อช่องอมรินทร์ใช่ไหม34อมรินทร์จบไปแล้วเมื่อกี้ กูบอกช่องผิดช่องอมรินทร์ช่องอมรินทร์ จิตดีอยู่ช่อง8ช่อง8หรือช่องอมรินทร์กูจำไม่ได้แล้วกูงงไปหมดแล้วสรุปช่องไหนเนี่ย ช่องอะไรกูก็ไม่รู้จบไปแล้วมันเป็นรายการสด